วันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคม 2565 กับหน้าร้อน ร้อนเกินที่เราจะบรรยาย ในวันนี้ผมได้เดินทางมาจังหวัดชลบุรี ซึ่งผมเองไม่มีแผนหรือคิดไว้ล่วงหน้าว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ผมแค่รู้สึกว่าอากาศมันร้อน อยากจะขับรถออกมาตากลม แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันไม่ได้ช่วยให้เราหายร้อนอะไรเลย แค่อยากจะออกมาข้างนอกโดยที่เราไม่ต้องอยู่เฉยๆในห้องแอร์ แล้วผมก็ได้ค้นหาสถานที่เที่ยวใน Google ว่ามีสถานที่เที่ยวไหนที่น่าเที่ยวบ้าง สถานที่แรกที่ผมสนใจคือ ผาพระพุทธรูปแกะสลัก ซึ่งสถานที่นี้อยู่อำเภอสัตหีบของจังหวัดชลบุรี ผาพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์ ได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2539 มีความสูง 150 เมตร และมีชื่อว่า พระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาสศาสดา ซึ่งมีความหมายว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นศาสดาที่รุ่งเรืองสว่าง ประเสริฐดังมหาวชิระ หลังจากเดินดูความสวยงามของผาพระพุทธรูปแกะสลักเสร็จแล้ว ผมเองก็เตรียมตัวเพื่อที่จะไปหาดเตยงามต่อ ตอนนี้ผมก็ได้ออกมาจากผาสลักรูปพระ แล้วตอนนี้ผมก็ขับมาแล้ว GPS มันพาผม ไปไหนก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ผมกำลังจะไป หาดเตยงาม แล้ว GPS มันพาผมเข้ามาหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้มันจะไปโผล่ไหนนะ หรือว่า จะไปทางตัน หรือว่าผมก็ไม่รู้นะ แต่ถ้า มันหลงจริงๆก็ต้องถามคนอื่น ถามชาวบ้านแถวนี้เอา โอเค ไป Let's go นั่นไง กูว่าแล้ว ว่าแล้ว คือ สรุปว่าเราตาม GPS มา มันพามาเข้าบ้านคน <laughs> พามาตันแล้วก็ ทางนี้ เป็นที่ทิ้งขยะ แต่ก็ไม่น่าจะไปได้ ป่านี่แบบทึบเลย สรุปผมต้องไปออกเส้นใหญ่ ถนนใหญ่เลย ขับใหม่อีกเจริญพร <laughs> เจริญแล้วทีนี้ เสียเวลาด้วย ไป ทั้งเสียเวลาทั้งร้อนเลย หมดปอกครับ ผมว่าทุกคนน่าจะรู้ดีว่าหากเราขับตาม GPS มันจะไปจบที่ทางแบบไหน ในที่สุดผมเองก็เลี่ยงไม่ได้กับการที่จะไม่ถามใคร ขับตาม GPS อย่างเดียว แล้วผมก็หาผู้คนแถวนั้น ถามทางว่าหาดเตยงามไปทางไหน พี่ถามหน่อยไอ้ทางเนี้ยมันไปหาดเตยงามได้ไหม
เตยงามมันอยู่ทางนยครับพี่
มันต้องออกไปทางนู้นเหรอ
ใช่ครับพี่ต้อง
ไอ้สามแยกนั้นต้องเลี้ยวซ้ายใช่ปะ
ออกไปปากทาง เลี้ยวขวาครับ ตรงไป
ก็คือตรงไปเลยใช่ไหม
ถึงปากทางใช่ไหมครับพี่เลี้ยวขวาตรงไปเรื่อยๆครับมันจะเจอนยครับประมาณสัก5-6ประมาณเกือบ10 โลครับ
เกือบ10 โล
ครับจะเจอ ป้ายทางเข้านยประตูใหญ่ๆครับ
อ๋อโอเค
ตรงเข้าไปแล้วครับเตยงามจะอยู่ด้านในนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเฮีย
ระยะทางไม่ไกลมาก 10 กว่าโลก็ถึงที่หมาย ชายหาดเต็มไปด้วยผู้คนมากมาย มันไม่แปลกที่คนจะเยอะ เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันพักผ่อนของใครหลายๆคน ทะเลสีฟ้า ท้องฟ้าสีคราม สายลมที่พัดอยู่เสมอ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กและใหญ่มีส่วนเกี่ยวพันกับการสร้างธรรมชาติที่สวยงามนี้ขึ้นมา สิ่งเหล่านั้นก็รวมไปถึงมนุษย์ด้วยเช่นกัน ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนอยากสัมผัสกับสิ่งที่สวยงามนี้ เป็นสิ่งที่จะเติมเต็มความรู้สึกและจิตใจของเรา และผมก็ได้ออกเดินทางต่อ เพื่อที่จะไปหาดน้ำใส ตอนนี้ผมมาที่หาด น้ำใสนะฮะ แล้วตอนนี้ผมไปเจอทาง หนึ่ง ยิงหาดน้ำใสต้องตรงไปด้านนู้น แต่ในผมเจอทางนี้ ผมคิดว่าต้องลองไปดูกันหน่อย
นี่แหละทางนี้ที่ต้องการ <laughs> โอ้ นี่แหละธรรมชาติ ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปตรงจุดที่สามารถชมวิวได้นะ อันนี้ผมก็ ไม่ได้ค้นหาหรือว่าค้นข้อมูลอะไรเลยนะว่าไอ้ทางนี้มันขึ้นไปทางไหนไปทำอะไรได้ นะ ตอนนี้ก็ไม่รู้นี่แหละ โอ้โหทางผิดมนุษย์มนาโอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหขึ้นดิ ขึ้นดิ เอาละโก เอาแล้วไงทีนี้ ไป โอ้เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็ <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปนะเมื่อกี้ ดูดิ ดูทาง เกือบกิ้งเมื่อกี้ถ้าผมถ่ายไปด้วยมือเดียวนี่ไปเลยนะเมื่อกี้ เกือบขึ้นมาไม่ได้นะเมื่อกี้ผมถือกล้องข้างหนึ่งทีนี้ก็ต้องหยุดถ่าย เพื่อที่ว่าจะขับขึ้นมาไม่คิดนะฮะว่าจะมาเจอทางแบบนี้แต่ก็เห็นไม่ได้ก็ต้องมา แล้วก็ไม่รู้ว่าข้างบนมันจะมีอะไร โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะ ซึ่งชัดเจนว่า เป็นทางที่คนเขาไม่ขึ้นมากัน แน่นอน แต่ผม เซอร์เซอร์อยากขึ้นไปดูคืออะไร ไปแล้วจ้าโอ้ หรือว่าจะเป็น สถานที่ unseen หรือว่า โอ้ทางอะไรวะเนี่ย โอ้ ขับมาเจอ <laughs> คนโดดร่ม ว้าว ทางอะไรกัน ต้องไปดูแล้ว เฮ้ย ตอนนี้ของฉัน โอ้ โอ้โห เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย อ้าว กองเป๋ เฮ้ยเฮ้ย สิ่งที่ผมได้ ลองดูนะฮะก็ได้เจอกับสิ่งนี้ นี่ โอ้โห เป็นไง โคตรธรรมชาติ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าคนรู้ไหมว่าทางมันมีทางแบบนี้นะฮะ แล้วก็เจอสถานที่แบบนี้ ของผมก็จะเป็นป่าหมดเลยตรงนี้ มันเป็นทางที่คนแบบขับมามองไม่เห็นแน่ๆแต่สำหรับคนที่ขับมอเตอร์ไซค์นะถ้าตาดีๆหน่อยจะมอง ข้างๆเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะเห็นทางเป็นทางขึ้นมานั่นแหละ มันก็อยากทำให้ขึ้นมานะฮะตอนนี้เดี๋ยวมันจะมีทางขึ้นอีก ตรงนี้ แต่ผมจะขึ้นไปอีก โอ้แต่ทะเลนี่แบบ โอ้โคตรสุดเลยว่ะ
มันบังเอิญจริงๆกับการเดินทางของผม กับเส้นทางที่โคตรจะลำบาก แต่มันก็คุ้มกับการที่ มันพาให้ผมได้เห็นทะเล อันกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา
พี่ข้างบนคืออะไรอ่ะ โอ้ยโทษพี่โทษ อยู่เปล่าอยู่เปล่า
อะไรนะครับ
พี่ข้างบนคืออะไรอ่ะ
ข้างบนเป็น take off ครับ เป็น take off ร่มร่อนครับ
Take off อ๋อล้มร่อนใช่ไหมคือที่กระโดดหรือว่าไงครับ
ครับ ครับ
อันนี้ผมขึ้นไปดูได้ไหม หรือว่าเป็นเฉพาะ ส่วนบุคคลหรือว่าไง
รถจะขึ้นไหวเปล่าไม่รู้
อ๋อได้อยู่เมื่อกี้ก็เกือบไหลแล้ว
ได้ใช่ไหม เอาขึ้นตามกันมา
โอเคอันนี้ก็คือตามทางนี้ครับพี่ครับผมโอเคขอบคุณครับ เอาเรื่องเลย <laughs> สะบัดสะบัด อันนี้ข้างหลังเขาน่าจะเป็นร่ม โอเค เป็นร่ม เดี๋ยวเราตามพี่เขาขึ้นไปดู โอเค ขึ้นบนกันต่อครับ พี่เขาบอกขึ้นได้นะ ไม่ใช่พี่นะสิ เฮียแล้ว เฮียแล้วเฮียแล้ว เกือบเว้ย
ยังไม่ไปไหนผมก็ไหลซะแล้ว <laughs>
โอ้โห มีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยสัตหีบ เอ้ย ไอ้ โอ้ เป๋เลยกู เชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว โอ้ เห็นเลยกู โอ้ โอ้ ที่นี่สัตหีบ โอ้ เฮ้ย สัตหีบหรือว่าอะไร ไม่ใช่ทะเลนะเนี่ย โอ้ เฮ้ย โอ้นี่ไง
ผมขอบอกไว้เลยนะ กว่าจะขึ้นมาได้นี่ก็ ที่สุดแล้วแหละ แต่ผมเองก็ยังไม่ได้ไปในหลาย ๆ ที่ แต่ผมก็จะบอกว่าตรงนี้มันก็สุด ๆ อยู่ ขึ้นมานาๆเขาก็โดดร่มกันอยู่ มาดูน่าสนุกนะ แต่ผมว่า โคตรน่ากลัว
ไปครับลง หนำใจแล้วโว้ยวันนี้ เว้ย โอ้ย เฮ้ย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  เอาจริงดิ เฮ้ยหลังไม่อยู่ เหี้ย อย่าเบรกหน้า อย่าเบรกหน้าอย่าเบรกหน้าอย่าเบรกหน้า ไม่ใช่เล่นๆแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ตรงนั้นไม่เท่าไหร่ตรงนี้แหละมึงกู ถ้าหลงก็พยายามหาหลุม หาร่องครับหินใหญ่ๆถ้าไปอีกทางหนึ่งที่มันเรียบๆไม่รอด โอเค ลงได้เว้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห สัตหีบโอ้ย โอเคนะฮะก็ โอ้มืดเลย ลงมาแล้วนะฮะ แม่งยิ่งกว่า เอ็นดูโร่ and เอ็นดูโร่ <laughs> คือหินมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยเจอหินเล็กๆเงี้ย หลบๆเลยครับต้องหาหินใหญ่ๆตอนลงหินเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย เนี่ยหินใหญ่ๆพวกเนี้ย แล้วหาร่อง ตอนลงมามันจะไม่ไหล เนี่ยถ้าไปลงที่แบบเนี้ย ไหนวะนี่ เนี่ยแบบเนี้ย ไม่เหลือ กลิ้งแล้วเมื่อกี้ก็เกือบกลิ้งเมื่อกี้ผมขึ้นไปก็เกือบกลิ้งถ่ายก็ถ่ายไว้แหละ แต่หน้าผมนี่เหวอไปเลย สุดว่ะ โอเคแล้วก็จะมาบอกว่าเขาห้ามขึ้นนะฮะ อันนี้เป็นทาง ที่จะไปหาดน้ำใส ทางนี้ ทางนี้ทางนี้หาดน้ำใสแต่ทางเนี้ย ทางนี้ทางนี้ห้ามมา เมื่อกี้นะเขาบอกผมว่าเหมือนพื้นที่ส่วนบุคคล น่าจะเป็นพื้นที่ทหารนะทหารไว้โดดร่มกันอะไรเงี้ย โอเคครับเดี๋ยว ไปหาน้ำใสกันต่อไปนั่งพักแป๊บนึงเพราะว่าเหนื่อยเหนื่อยชี้หายเลย กว่าจะลงกว่าจะขึ้นโอเค เดี๋ยวไปนั่งกินลมชมวิวกันนะครับ
หลังจากลงจากเขา ผมก็ได้มานั่งเล่นที่หาดน้ำใส นี่ก็เป็นทะเลอีกที่หนึ่งที่มีผู้คนมาเที่ยวมากมาย นั่นก็แสดงให้เห็นว่าโควิดนั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด มันก็เป็นโรคชนิดหนึ่งที่มีแล้วก็หายจากเราไปได้เช่นกัน
กำหนดนะครับจะไม่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล
เดินทางโดยสวัสดิภาพ